เพชรยนต์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแนนเพชรยนต์อีกแล้วนะคะวันนี้แนนนะคะมากับตัวนี้เลยนะคะเป็น Toyota Altis นะคะ CNG นะคะปี 2014 นะคะราคาขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะตัวนี้นะคะเป็น CNG นะคะแท้จากโรงงานเลยนะคะไม่ได้ติดตั้งเองนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะเดี๋ยวน้องแนนนะคะพาชมรีวิวรอบๆคันกันต่อเลยค่ะ
มาดูนะคะรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Altis คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะส่องสว่างมากๆเลยไฟตัดหมอกนะคะพร้อมกันชนด้านล่างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยจริงๆนะคะกระจังหน้านะคะเป็นกรอบโครเมียมให้แบบนี้ไปเลย สวยมากนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กนะคะขอบ15นิ้วนะคะ ยางก็ปีใหม่มากๆเลยเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง VVTi นะคะ กระจกมองข้างนะคะพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวไปอีกนะคะ มือจับประตูนะคะทั้ง4บานเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะบอกเลยว่าเวลาล้างออกมานะคะขัดเงานี่แบบ สวยมากนะคะเงาตาแตกจริงๆนะคะไฟท้ายนะคะถูกออกแบบให้ดูเป็นแบบ LED คิ้วฝากระโปรงด้านหลังนะคะก็เป็นกรอบโครเมียมให้อีกด้วยนะคะน้องแนนนะคะพาชมภายในกันต่อเลยนะคะ อันติสนะคะภายในของเขาเลยนะคะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะจะเป็นสี เบจหรือว่าสีครีมนั่นเองนะคะนี่เบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ที่พักแขนนะคะพร้อมที่เก็บของด้วยอีกตรงนี้นะคะที่วางแก้ว2จุดตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ7 สปีดนะคะขับขี่ง่ายมากๆมีช่องสำรองไฟให้อีกนะคะตรงนี้ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ MP3 แล้วก็มีช่องแอร์นะคะแล้วก็ตัวเข็มนาฬิกาเนาะเนี่ยเป็นสี two-tone นะคะตัดดำแบบนี้เลยนะคะสวยมาก พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะสามารถกดปุ่มควบคุมได้เลยท่านซ้ายมือนะคะ มือจับประตูทั้ง4บานเป็นกรอบโครเมียมให้นะคะ สวยจริงๆนะคะใหม่ด้วยนะคะคันนี้น้องแนนนะคะพาชมห้องผู้โดยสารกันต่อเลยบอกเลยว่าด้านหลังนะคะกว้างมากๆนะคะสำหรับอันติสนะคะ นี่ กว้างจริงๆนะคะเบาะหนังนะคะสีเบจหรือว่าสีครีมนั่นเองนะคะด้านหลัง สวยมากนะคะคันนี้ แนะนำเลย ต่อมานะคะเรามาดูนะคะห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลยดีกว่านะคะเปิดมาก็จะเจอถังแก๊สนะคะของ CNG นะคะ Toyota นะคะ นี่ได้มาตรฐานแน่นอนนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ นี่ ได้มาตรฐานแน่นอนนะคะจาก Toyota เดี๋ยวปิดก่อนเนาะ มีไฟนะคะด้านหลังให้อีกด้วย ตอนนี้นะคะยังเก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ รอยน็อตนะคะ ตามจุดต่างๆ ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีการไขมาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังเนาะของเรา สวยจริงๆนะคะคันนี้ ส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ปัจจัยหลักของรถมือสองเลยนะคะ อันนี้น้องแนนบอกก่อนว่าบริษัทน้องแนนนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะที่จะพาทีมช่างนะคะ หรือว่าคนรู้จักที่รู้เรื่องรถมาดูมาเช็คได้เลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีการย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะคะน้องแนนนะคะ แพนตามจุดต่างๆก่อนนะคะ ตาสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยคาน รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างนะคะ แท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นรถคัดเกรด A ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยว่าเราเนี่ยจะเอารถย้อมแมวมาขายลูกค้านะคะ นี่รอยน็อตนะคะ ไม่เคยขยับเลยนะคะ ทุกจุดเลยนะคะคันนี้ สวยมากจริงๆนะคะ ตาสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆนะคะ รอยคานยังเป็นคานเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกติเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Toyota Altis คันนี้สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจก็เข้ามาดูรถได้เลยที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรืออีกสาขา 2 นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ อยู่ติดถนนเลยค่ะไม่ยากนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อน้องแนนได้เลยที่เบอร์ 097 262 2796 สำหรับวันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ